เอาละครับงานเกมปีนี้นะครับ PBNC สองพันยี่สิบห้า นะครับผมจัดที่ Union Mall นะครับที่เดิมเลยนะครับที่เดิมที่ปีที่แล้วนะครับที่จัดไปนะครับ PBNC สองพันยี่สิบสี่ นะครับใครอยากเห็นบรรยากาศภายในงานเกมนะครับเมื่อปีที่แล้วเป็นยังไงเนี่ยก็ไปดูได้ในช่องผมนะครับผมเดี๋ยวถ้าผมไม่ลืมนะผมจะแปะรูปไว้ในคลิปละกันนะครับอ่าจัดที่ Union Mall นะครับกรุงเทพนะครับผมแต่ถามว่าจัดวันไหนและที่งานเกมจะมีของถาวรอะไรบ้างตรงนี้ทางเกมเขายังไม่มี ประกาศนะครับตรงนี้เนี่ยก็ต้องรอดูกันต่อไปนะให้ผมทายเนี่ยผมคิดว่าน่าจะจัดในช่วงเดือนเหมือนปีที่แล้วแหละเดือนนี้เดือนอะไรเดือนนี้ตุลาใช่ปะ ตุลาแล้วก็พฤศจิกายนน่าจะช่วงสิ้นเดือนพฤศจิกายนผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะ คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้น่าจะเป็นไปได้นะครับผมซึ่งนะครับเขาจัดที่กรุงเทพเนาะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นแยกลาดพร้าวนะอืมใครที่เป็นคนพื้นที่เนี่ยก็จะรู้กันนะผมเนี่ยไม่ใช่คนพื้นที่ผมเป็นคนจังหวัดลพบุรีนะครับ อ่าก็นะเตรียมตัวนะครับใครอยากไปก็ หนึ่งเลยสิ่งที่คุณต้องรู้เลยก็คือคุณเติมเงินแคชเข้า ไอ ดี ไว้ให้พร้อมนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ของถาวรอะไรเงี้ยจากงานเกมเนี่ยมันก็ ไม่ใช่ว่าแบบถือเงินสดเข้าไปจ่ายเขาอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ เติม cash เข้า ไอ ดี ไว้ให้เรียบร้อยนะครับอ่าตรงนี้ก็ เช็ค ไอ ดี ของท่านให้ดีนะครับใครที่แบบว่ามีปัญหาในส่วนของแบบ เฮ้ยเข้าเกมแล้วติดในเรื่องของแบบ ไอ ดี ล็อกหกสิบนาทีอันเนี้ยก็ ก็อาจจะต้องระวังไว้ให้ดีนะครับไม่รู้ว่าทางเกมเขาจะแก้ก่อนหรือเปล่านี่ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะแต่ว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็คือทางเกมเขายังไม่ได้มีบอกนะว่า ปีนี้ต้องทำอะไรยังไงบ้างอันนี้ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับแต่ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็มันเป็นเหมือนกันทุกๆปีแหละนะครับเออแต่ว่าปีนี้จัดซ้ำที่เดิมนะอืมจัดซ้ำกับปีที่แล้วเลยนะครับ อ่าอ่ะของ PBNC ล่าสุดที่ผมได้มาก็ได้ไม่เยอะหรอก เนี่ยที่ผมได้มาก็จะเป็น เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด นี่ เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด ตัวนี้นะครับ เออ ปีที่แล้วมีอะไรนะมีบาเลตด้วยนะครับมีบาเลตด้วยนะครับอืม แล้วก็ เอ่อที่ผมได้มาก็จะเป็นเครื่องประดับปืนนะ เครื่องประดับปืนอยู่ไหนวะ นี่ของทีมแป๊บนะครับ ของทีม เอ เอ มันคนละวันกันแล้วก็มีบาเลตลายเพกาซัสแล้วก็มีบาเลตลายซีรีส์ทีมแข่งคอมแบ็กด้วยนะครับใครอยากได้อันนี้ต้องรอติดตามกันนะครับโอ้โหก็คือ เตรียมตัวให้ดีนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอ่านรายละเอียดไม่ครบเนี่ยพอไปงานเกมนี่ก็เหวอนะครับระวังเหวอก็ได้ดีนะครับไม่งั้นคุณจะเหวอเลยครับแบบทำตัวไม่ถูกเลยว่าเอ้ยกูต้องไปทำอะไรยังไงติดตามกติกา งานเกมปีนี้ให้ดีนะครับสำหรับใครที่จะไปซื้อในส่วนของ item code นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากไปชมงานเกมไปดูการแข่งขันก็ รอดูกันได้เลยนะครับว่าทีมแข่งปีนี้นะครับทีมไหนจะได้แชมป์ในงาน พี บี เอ็น ซี สองพันยี่สิบห้า นะครับ อ่ะโอเคนะครับมาประกาศแค่นี้แหละปิดคลิปได้เลย <laughs> หยอกเล่นนะเดี๋ยวเล่นปืนที่มันมีอะไรนะที่มันมีขายในงานเกมเมื่อปีที่แล้วแล้วกันจริงๆผมจะเข้า เอ่อฟางฟ้านะจริงๆจะไม่เข้าต๊ะลูกซองควงหรอกเพราะว่า คือตัวเขาปืนเยอะกว่านะตัวฟ้าเขาปืนเยอะกว่า อ่าก็น่าจะมีครบเลยแหละถ้าจำไม่ผิด เออ บาเลตม่วง แต่ปีนี้ผมคิดว่าน่าจะมีบาเลตลายใหม่นะ เออผมคิดว่าน่าจะมีลายใหม่อ่ะน่าจะมีแน่นอนอ่ะ เพราะขนาดปีที่แล้วยังมีอะไรนะลายเพกาซัสมาเลย ปีนี้ก็น่าจะมีลายใหม่ครับ โอ้ยังโดนยิงอยู่วะเมื่อกี้ ถ้านับเป็นตัวเลือดร้อยเนี่ยผมตุยไปแล้วนะโอเค โอ้ยิงไม่โดน สวัสดีครับทุกคน <laughs> ตาเมื่อกี้ก็ เขาเรียกเหล่ๆไปมองแชทด้วยนะฮะ มีคนทักทาย อย่าโหโทษจริงผมเถอะอย่าเหลาเลย <laughs> ไล่เหลาเลยครับทุกคนอ่าบอกคุณอย่าเหลาเมื่อกี้เอง เออ ถือเซเบอร์ไว้ดีกว่าเพื่อเป็นการป้องกันตัวนะครับเพราะดูจากสถานการณ์เมื่อกี้ นี่ เฮ้ยอะไรกัน <laughs> บอกเขาอย่าเหลาโอ้โดนเหลาเองเลยโอ้จบแล้วเฮ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ แสบแล้วเราอ่ะเพื่อนถอยเพื่อนถอย นี่เราเอาคืนเร็วนี่เราเอาคืนเร็ว อ่าเหลี่ยมเหลี่ยมนะเหลี่ยมนะ เหลี่ยมนะ เหลี่ยมนะเหลี่ยมนะ <laughs> เฮ้ย ไม่ไม่นายจะไม่ได้อีกรอบแล้ว หนีโอ้ยดักน้อมยิงเข้าหัว เกินไปเปล่า เกินไปเปล่า
Blue team win.
<laughs> ไม่น่าเหล่าพี่เลย
Okay, let's go.
โอ้ย โอ้ เดือดจัง เฮ้ยโอ้โห ตอนแรก ตอนแรกเห็นเขาเนี่ยเห็นแต่แบบไม่มั่นใจว่าใช่เหรอวะอะไรเงี้ยโอ้โห แบบใครมันจะไปยืนโดเดกันวะ พี่ชายเขาจริงเนี่ยโอ๊ยห้องนี้เปิดไอ้นี่ด้วยวะ โอ้โหดูฮะ ไม่ได้เล่นเลยเออ นี่เนี่ย ต้องหยอดพวกบอมสักลูกหนึ่ง แต่เอาไม่อยู่หรอกพวกบอมอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหหน้าหลังเลย เรียบร้อยยืนนิ่ง เอ เอฟ เค วิ่ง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  โอ้ของเรา <laughs> เออไม่ใช่ของเรา เอ้ย ยิงกันโหดดีนะห้องเนี้ย <laughs> เอายืนนิ่ง เอ เอฟ เค ไป เฮ้ยอย่าเรา เฮ้ยโหแล้ววิ่งไวด้วยนะ วิ่งไวจังวะสายยาวเหรอ โอ้โห กูหนีเสือป่าจระเข้สุดๆ
Double kill. Triple kill. Stopper.
เฮ้ยสองคิว โอ้โห มันควรเป็นของเรานะคนนี้ไม่ไหวเลย จบ <laughs> มาที่หลัง <laughs> มาที่หลังขึ้นที่หนึ่งแต่รอบท้ายนี่ปิดเขาเรียกปิดเกรียนไปหน่อยนะฮะเออยิงไอ้นี่เลยนะครับ เขาเรียกอะไร เล่นของเกรียนนะฮะ มาครับ เอ็ก เอ็ม เจ็ด อืม ของงานเกมปีที่แล้วเลยเนี่ยจริงๆไอ้ ไอ้บาเลตม่วงอ่ะ มันเป็นของงานเกมปีที่แล้วก็จริงนะเดี๋ยวนะทำไมผมยิงไอ้ตัวละครผู้ชายคนนั้นไม่ตายวะ นี่ไม่โดนหรอ
Helmet protection. Headshot.
ไอ้บาเลตม่วงอ่ะจริงๆมันเป็นไอ้นี่นะมันเป็น มาครั้งแรกอ่ะมันเป็นงานเกม พี บี เอ็น ซี สองพันยี่สิบสาม แต่ว่า คือแบบ ปีที่แล้วมันก็เขาก็เอากลับมาขาย อีกไงอืม โอ้โหจากไหน โอ้โดนแย่งหรือเปล่าอันเนี้ยโดนแย่งหรือเปล่า
Headshot.
ที่ผ่านแล้ว
Double kill.
อืมบางนัดมันเขาเรียก มันไม่โดนกระสุนมันใส่ อันนี้ยิงไม่โดนเลย
Triple kill. Chain killer. Red team win.
อะไรได้เล่นแป๊บเดียว <laughs> ลืมลืมดูเวลานี่มาเล่นโหมดอะไรนะ Chaos Chaos ดีกว่านะครับโหมด Chaos Chaos โหมดนี้นะครับ ไม่มีเป้าเคยเล่นกันเป้าสมัยกาลิน่า โดนหนึ่งนัดพอขอแค่หนึ่งนัดพอโหมดเนี้ย เออแต่ต้องยิงให้โดนนะครับ ปืนอะไรก็ได้ขอแค่หนึ่งนัด วัดความแม่นในตัวคุณ ใครใครแม่นก็คือแบบ เขาเรียกไง ชิวๆเลยนะครับ แต่โหมดนี้ต้องเล่นลูกซองลูกซองเกรียนมากลูกซองมันยิงกระจายไง
Double kill.
กูโดนกูโดนกูอ้ากูว่าแล้ว
Headshot.
เฮ้ยยอดอยู่นะวะ
Double kill.
Triple kill.
<laughs> แต่ถ้าโดนระเบิดนิดๆก็ไปเหมือนกันนะ โอ้โหกระสุนหมดจบ เดี๋ยวเล่นดูเดี๋ยวเล่นดู เห็นปะเห็นไหมเห็นไหม
Triple kill. Chain killer. Chain killer.
แม่งเลยไม่โดน เออ เห็นไหม กินเกียร์เลย เห็นไหมล่ะกินเกียร์เลยเนี่ย เป็นโหมดที่ผมมองว่า วัดกันที่ความแม่นสุดๆอ่ะ แต่ถ้าแม่นหัวก็ Headhunter ครับ แต่นั่นก็คือ ผมว่ามันก็ยังเล่นยากอยู่ถ้าเจอแบบ สายเติมอะไรเงี้ยเติมหนักๆใส่หน้ากากมาหนาๆอะไรเงี้ย เออ แต่เล่นอย่างงี้ก็ <laughs> แกเบื่อดีๆนะ
Double kill.
แต่ถ้าโดนยิงบ่อยๆก็
Triple kill.
หัวร้อนเลยนะผมอะ เป็นโหมดที่บอกเลยว่า Barrett นี่ เท่าเท่านั้นเลยนะครับ Barrett นี่ไม่เท่าไหร่เลยนะโหมดนี้ โอ้ไม่โดนเลยพูดถึง Barrett เนี่ยลองมาเล่นดิขำๆมาเถอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินเกินทำอะไรเนี่ย เอ้า โอ้โห ไม่รอดนะ เรื่อยๆขำๆดิ
Double kill. Triple kill.
โอ้โห โอ้โห โดนเหลา <laughs> เอาคืนนะ แต่มันอะไรอะไรมันก็ง่ายไปหมดอะผมบอกเลยจริงๆคือจะฟันก็ง่ายแต่ขอแค่คุณนั้นฟันโดนนะเว้ย จะแบบจะเล่นแบบ อะไรก็ได้ที่สร้าง damage ให้กับศัตรูยกเว้นแก๊สมั้งแก๊สมันยังไอ้นี่อยู่
Blue team win.
แก๊สมันยัง แก๊สถ้าจำไม่ผิดน่าจะโดนหนึ่งทีไม่ตายปะแบบ โดนแก๊สก็ไม่ตายอะไรเงี้ยอ่ะคลิปนี้จริงๆมันไม่มีอะไรจริงๆปิดคลิปได้เลยเนี่ยจริงๆนะ ไม่มีอะไรเลยนะครับ หนึ่งนะไม่ตาย พูดเกิน ทำไมไม่ได้ assist วะ โอ้โห เพิ่งเกิดเพิ่งเกิด
Double kill.
โอ้โห
Triple kill. Chain killer.
ขอปืนหน่อยพี่ใครขอปืนอ่ะ ขอกันอย่างนี้เลยเหรอโอ้โห ไอ้นี่แซบกว่าอีกจริงๆโดนทางซ้ายหน่อย บ้านหลุด
Chain stopper.
โบโบล่าสิบสองเมื่อกี้แซบกว่าอีกนะฮะ เออโดนเหลาโอ้ยน่ากลัวว่ะห้องสไน ถือมีดไปแล้วกัน เอา หนึ่งนัดไม่ตายอะเราอะยังไงหืมอืดดอ โอ้โหยิงไม่โดน แม่งเอ้ยไม่ไหวแล้วไม่เล่นแล้วบาลุ่งบาเลตเนี่ย ไม่เล่นแล้ว นี่ดีกว่ามา มา
Headshot.
เอช็อตอยู่โน่อะ โอ้หนีเลยหนีเลยหนีเลย อื้อหือ โอ้โห
Double kill. Kill. Chain killer.
อืมตัวพิบ เดี๋ยวรอเลย
Double kill. Headshot. Chain killer. Chain killer. Chain stopper. Chain killer. Chain killer.
โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยเมื่อกี้ยิงไม่โดนไอ้มั่วๆนี่กูยิงโดนดีเลือกเลย เฮ้ยเซเบอร์พังปะวะ ฮะ จบ
Red team win.
โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm